สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวราวค่ะ รีวิวราวของเรานะคะเนี่ยค่ะราวของเราก็จะมีหลายขนาดนะคะ ให้ลูกค้าเลือกนะคะ จะมีลายเกลียวแล้วก็ลายเรียบค่ะ แล้วแต่คุณลูกค้าชอบนะคะ ทรงอื่นก็มีนะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องสั่งทำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นราวมาตรฐานของหน้าร้านเราค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะทนไม่เป็นสนิมเป็นสแตนเลสแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวหักกลัวพังนะคะ ตากผ้าไปเยอะๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นราวเดียวของเราค่ะ ราวเดียวของเราก็จะทนมาก คุณพี่สามารถตากผ้าหนักๆไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แข็งแรงทนไม่เป็นสนิมค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีลายเกลียวกับลายเรียบเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีราวสองชั้นค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นราวสองชั้นของที่ร้านค่ะ นะคะ คุณพี่ก็สามารถตากเสื้อกางเกงได้นะคะ เนี่ยค่ะ ตากไปเลยค่ะ หนักๆก็ตากไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวมันหักมันแอ่นค่ะ แล้วก็ราวสองชั้นของเรานะคะ ก็จะสามารถปรับระดับได้ค่ะ เนี่ยค่ะ คุณพี่ก็แค่มันจะมีกล่องกลางเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ กล่องกลางตัวนี้คุณพี่ก็เอามาใส่ข้างล่างค่ะ ใส่ข้างล่างคุณพี่ก็สามารถแฝงเป็นชุดยาวได้ค่ะ แล้วก็ราวตัวนี้ความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ แต่ถ้าคุณพี่แต่ถ้าคุณพี่ใส่ล้อมันก็จะสูงเพิ่มอีกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะคะนะคะ ใส่เพิ่มได้นะคะ แล้วก็ร้านของเรานะคะ ร้านของเราก็อยู่หน้าปั๊มเชลพระรามห้าค่ะ เนี่ยค่ะ จะติดกับฝั่งแมคโครเลยนะคะ ใครสนใจก็มาดูกันได้นะคะ สนใจก็ติดตามเพจ Facebook แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สอง หก เก้า ห้า แปด ค่ะ บ๊ายบาย